มาแล้วนะครับกับ Bleach Resonance ฉันอายุ สิบสี่ ปีโดยสมบูรณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาษาไทยนะครับ คือผมไม่รู้ว่าตัว ตัวเกมมันทำไมมันไม่รองรับ หาลิงก์ พี ซี ไม่เจอนะ ก็เลยเป็น BlueStacks มั้ง ฉันชื่อคุโรสกิ อิจิโกะอายุ สิบห้า ปีกำลังเรียน
物心ついた頃には
ตั้งแต่จำความได้
当たり前のように幽霊が見えていた。
ก็คือมองไม่เห็นวิญญาณเนาะ อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆอนิเมะเลยปะ
ただいま。
แล้วก็มีใคร นี่ไงพ่อมันถีบ เจ้าลูกโง่ โอ้ คล้ายๆเลยครับ ไปย้อนดูได้นะ ตั้งแต่ภาคแรกเลยมั้ง อ่า ลูเคียครับ ลงมา
なるほど、強い拍動を感じる。
ขึ้นวิญญาณอันรุนแรง ฮอลโลมาเหรอ จำไม่ได้เลยนะ ใช่ปะ กดจอยสติ๊ก โอเค โอ้โห โอ้โห ขึ้นเต็ม <laughs> อ่ะ ขึ้นมาให้ดูนะทุกคน ผมอาจจะยังไม่ได้ปรับอะไรนะ
次の舞、白蓮。
อือหือ ฮาคุเรน เฮียวเรนมารุ อืม ชื่อคุ้นๆ ชื่ออย่างกับมังกร อ่า ผู้มาเยือนก็คือเป็นครั้งแรกครับ ที่อิจิโกะเห็น
残念だったな。うろたえるな。貴様の妹たちはまだ奴に魂を食われてはおらん。あいつはより霊的濃度の
โอ้ ถ้าเล่นในมือถือน่าจะ
を求め。
น่าจะสนุกอยู่นะ หรือว่าถ้ามีโปรแกรม ที่มันไม่ใช่แบบ แอล ดี อะไรพวกเนี้ย น่าจะโอเคอยู่อะ มันลกตาปะ มาแล้วว่ะ เฮ้ย เฮีย เพลงนี้ โอ้ ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย จำได้เลยภาคแรก ดาบใหญ่
バカな。
บ้าจะชัด
半分の霊力を与えるつもりが
มันจะดูด
全てを奪い取られはした。
นี่มัน เฮีย หลุด อื้อหือ อ๋อ สี สีแดงนี่คือ อ๋อ ปัดป้องมาใหม่ดิ ผมเรียนรู้ระบบก่อน อ๋อ โอเค เอาใหม่เอาใหม่ มา ขอดูดิ โอ้โห อื้อหือ สวนกลับ อุ้ย อ๋อ มันจะมีจังหวะให้กดด้วยนะทุกคน คือเหมือนแสงมันขึ้นมาชัดมากเลย น่าจะเป็นดาบ ดาบที่ยังไม่มีพลังเยอะนะ เป็นดาบแบบพลังวิญญาณ ไม่มีปุ่มให้กดด้วยในจอยเมื่อกี้ ต้องไปตั้งปุ่มใหม่ครับ โทษฐาน โทษฐานทำร้ายครอบครัววะ ผ่าครึ่งหนึ่ง ชัดเลย <laughs> เอ้า แล้วลูกเคียวพลังไม่มี เอ๊ะ เอาเกิน เช้าวันรุ่งขึ้นของอิจิโกะว่ะ อ่า เป็นแค่ความฝันว่ะ โอ้โห ความฝันห่าอะไร เดี๋ยวผมขอไปปรับปุ่มพวกนี้ก่อนมะ โอ้ ไว้อย่างงี้ก็ได้ โอเค มันอาจจะ <coughs> มันอาจจะยังแบบ นี่ไม่ได้เนาะ เอ๊ะ ทำไมปุ่มมันเหมือนค้างเหรอ โอเค ลางสังหรณ์ครับ
一号、一言言っておく。背後からの一撃で頭を割る。
อ้าว ก็เหมือนมีหน้าที่กำจัดฮอลโลปะ แรกๆ อิจิโกะ อันนี้คืออะไรอะ พลังงาน อ่า ใช้ skill วะ เจีย ถ้าใน พี ซี มันมี อันนี้จะดีมากเลย ที่มันแบบเสถียรเสถียรนะ ไม่ใช่โปรแกรมจำลองอะ เชี่ยตัวนี้แม่งบอกให้กูตีบ้าง ให้กูตีบ้าง อืม เรายังไม่ได้เจอกับแช็ค แช็คป่ะวะ แชทป่ะ แม่งเลย ก็คือสะสมตอนตี เข้าใจได้ อ่า มันจะค่อยๆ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 ขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆ เฮ้ย แม่งกันว่ะ อื้อหือ
ままあることだ。フォローとは落ちた魂だ。死神にソウルソサエティへと導かれなかった魂。フォローから守ってもらえなかった魂。それらが心をなくしてフォローと。
ก็เกมนี้ผมว่า
フォローとなった奴の魂は、
ใครที่จะรีไอดี
貴様を食うことに失敗した今、なくした心を埋めるため、
ก็ได้นะแต่สำหรับผมผมอาจจะไม่นะ
生前最も愛した者の魂を求めるはずだ。
โอ้ยโอ้ย โอ้ย มัวไปดูทั้งอื่น เพราะว่าเกมทุกเกมอะ เราไม่รีไอดีมันก็เล่นได้ครับ <laughs> แต่ว่าบางคนก็อยากรีก็ไม่เป็นไรเนาะ สำหรับผมคิดว่ารีไปผมก็เลิกเล่นอยู่ดี เบื่อตอนรีนะ ไอตัวนี้แม่งได้ตีกูบ้าง <laughs> อ๋อได้ตีตอนแรก เรียบร้อย ฮอลโล easy แรกๆก็กำจัดฮอลโลนะ เป็นเนื้อเรื่องช่วงแรกครับ ที่อิจิโกะแบบกำจัดฮอลโลกับลูเคีย อันนี้บอสแหละ แต่ช่วงหลังๆนี่ไม่ใช่นะ โอ้โห ช่วงหลังๆนี่ยังมันนะ ภาคแรกนะ ค่อยๆลืมฉันไปสินะ ฉันโดดเดี่ยวมากเลย ใครวะ เฮ้ย
織姫、
อ๋อ
俺を忘れたのかい。
お兄
ลืมพี่ไปแล้วเหรออิโนอุเอะ
ちゃん、本当にお兄ちゃんなの？
อ๋อ นี่ไงพี่มัน
嘘。
私のお兄ちゃんはこんなことする人じゃ。
คนโกหก
黙れ。
หุบปาก
誰のせいでこうなったと思っているんだ。お前だ。
เอาแล้ว
お前は俺の言うことを聞くんだ。さもなくば
โอ้ อิโนเอะ
殺してやる。
ฉันจะฆ่าเธอด้วยมือฉันเอง มาแล้วว่ะ อิจิโกะมาว่ะ ดีนะ
兄貴が妹に向かって殺してやるだなんて。
เป็นพี่ชายแท้ๆแต่พูดกับน้องสาวแบบนี้
でも言うんじゃねえ。
เออ เอาว่ะเหมือนได้ย้อนอดีตเลยครับ เนื้อเรื่องช่วงแรกๆ ก็คืออิจิโกะมาช่วยอิโนเอะเนาะ อ่า แรงดันวิญญาณ ปัดป้องนะ อ๋อฮะ เข้าใจได้
うるさい、織姫は俺のものだ。俺たち兄弟を捨てた親に代わり俺が育ててきた。
เฮ้ย ยัง ยังแบบไม่รู้จังหวะ มันจังหวะ <laughs> จังหวะมันแปลกๆ อ๋อแล้วสีแดงต้องหลบปะ สีแดงต้องหลบอย่างเดียวปะ อ๋อ สีแดงต้องหลบอย่างเดียวแน่เลย มั้ง เดี๋ยวเราผม มันจะมีจังหวะปาดปัดป้องอยู่มั้ง เนี่ยเห็นปะ ผมทำไมกันไม่ได้วะ หรือว่าผมกันผิดจังหวะ อ๋อนี่ไง จริงด้วย สีแดงต้องหลบ สวยงาม วิ เอา
ごめんね。お兄ちゃん、
ขอโทษนะพี่
私のせいだ。
หนูผิดเอง
私があの時、一人にしないでって言ったから。だから、
ทำให้พี่ไม่ได้ไปสู่สุคติ
行けなかったんだよね、
อื
天国に。
ม ก็คือฮอนโลมัน
でも私、
เหมือนมีความแค้นนะเนาะ
いつまでも甘えてちゃ、お兄ちゃんゆっくり眠れないから。だから、見せたかった。
เพราะงั้นหนูเลยอยากให้พี่ เห็นว่าหนูมีความสุขมากไม่ต้องห่วงหนู
私は幸せです。心配しないでねってことを。でもそれがお兄ちゃんを
แต่กลับทำให้พี่เงยหน้าขึ้นอีก
寂しく
อ๋อพี่ชายมัน
させて。
อ้าว เวรละ
そんな、何？
イチゴ、
เกิดอะไรขึ้น
あやつは今己の中のホローに抗って
อ๋อฮอลโลห่อหุ้มควบคุมไว้ตอนนี้วิญญาณกำลังพยายามต่อสู้กับฮอลโล
だが奴は必死でそのホローと戦っている。
เพื่อนน้องสาว
妹のために。
อ่านี่ไง ที่ใครวะ เออ
うろたえるな。
เป็นคนส่ง
胸の因果の鎖がまだ切れておらん。それがつながっているうちは
ไม่ต้อง อ๋อโซ่ยังอยู่เธอยังไม่ตายนะ
死にはしない。
อิโนอุเอะยังมีโซ่อยู่
私の鬼道でまだ助けられる。
それ、あんたからのプレゼントなんだって
กิฟติดผมนั่นคงเป็นของขวัญ
井上が言ってたぜ。だから毎日
เพราะแบบนั้น
つけてるって。
เธอยังติดมันทุกวัน อ่า นี่ไง ส่ง
このままいても
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันอาจจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด
いずれまた怪物に戻ってしまう。だから今、少しでも正気を保っている間に
เฮ้ย
消えておきたい。
พี่ชาย
待って、お兄ちゃん。
เดี๋ยวก่อนพี่
あの日、お兄ちゃんが買ってきてくれた
ต๊อก อ่าซื้อกิฟติดผมให้หนู
このヘアピン。私、子供っぽいとか言って喧嘩したよね。
หนูชอบ เลยงอแงทะเลาะกับพี่เอ้า
仕事に行く。お兄ちゃんに何も言わないで、あれが
อ่า
お別れだったのに。
น่าจะไม่ได้ส่งมั้ง เพราะลูเคียไม่ได้เป็น
だから、ちゃんと言わせて。
โอ
お兄ちゃん、
้ ไปสู่สุคติ
いってらっしゃい。
อืม พี่ไปก่อนนะ จริงด้วย โอ้โห ส่งไม่ได้นะ ปกตินี่มันเอาด้ามดาบปะเคาะหัว
みんなみんな。
อ่า เจออิโนอุเอะแล้วครับ แล้วไอ้ที่น่าแปลกก็คือเพื่อนอิจิโกะทุกคนนี่แม่งเป็นคนที่มีแรงพลังงานทุกคนเลยนะ ก็คือตอนแรกเป็นมนุษย์ธรรมดา สักพักทุกคนแม่งก็เกี่ยวข้องกันหมด มีความบังเอิญบางอย่างที่คล้ายกัน อ่า โล่ป้องกัน กายาเหล็ก ก็เหมือนแบบใช้ป้องกันเสร็จสนับตัววะ ปึ๊บ ยุ่งแหละ จอยสลับตัวไม่ได้ครับ
助けに来たぜ。
ต้องใช้เมาส์เอา เกมต่อสู้ลงด่านวะ เฮ้ย มันไปไหนแล้ว สวย ได้อยู่ เนี่ยฟันแรงยังวะ ช่วงแรกอะเนาะ กันไม่ได้วะ ต้อง ต้องหลบ เดี๋ยวผมไปดูนะว่ากันไปฝึกที่หลังเอานะ เฮ้ย เคมปจิว่ะ ไปยังดัดฟ้า อ่ะ กดได้นะ ก็มีความเป็นมือถืออยู่แล้วนะครับ
ほんとだってば。
อันนี้ก็เป็นในโรงเรียนนะ ผมสคิปเลยแล้วกัน พูดคุยกับลูเคีย ลูเคียมาโรงเรียนด้วยเหรอวะ เอ้า ลูเคียทำไมไม่มาโรงเรียนนะ อ๋อ ช่วงแรกๆมั้ง
は怪我したところが一日。
ลูเคียมีร่างมนุษย์ด้วยนะ เออ ก็เลยมาได้มั้ง เอ อ่า อันนั้นใครวะ อุ้ย นก ตรวจสอบรายงานวิญญาณ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว พบสิ่งปกติในนก
案ずるな。
นกแม่งมีหาอะไรอีกวะ ตั้งแต่กลายเป็นฮอลโลนี่เห็นหลายๆหลายๆอย่างเลยนะ กาชาซะแล้ว กาชาหนึ่งครั้ง ฟิกตัวอยู่แล้ว อ่า ซาโดะ มันชื่อ ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรจำไม่ได้นะ จิโกะชอบเล่น ไอ้เรียกแบบสั้นๆนะ อันนี้เป็น ฮะ ฮะ อ๋อ ต่อรูป อ่ะ เดี๋ยว แขนอิจิโกะอยู่นี่ไง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ต่อแค่นี้ ให้เราก็นึกว่าแบบต่อเหมือนเลขไง เออ อือหือ อันนี้ตัวใหญ่เลยนะเนี่ย เดี๋ยว อืม อันนี้เป็นมือข้างขวา <laughs> โอ้ กิจกรรมต่อมือฮะ เดี๋ยว อันนี้ ข้างบน อ่า ข้างนี้ กิจกรรมต่อมือต่อมือ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ส่วนขาข้างล่างมั้ง อ่ะ อันนี้ต้องเป็นอันมืดๆหน่อย อันนี้ต้องอันนี้ อืม อ่ะ สวย ต่อเสร็จแล้ว ของขวัญ โอเค กี่บาท ดูก่อน เติมเงิน ปึ๊บ โอเค โอเค กลับเข้าสู่เกม ยกเลิก อ่า ยอมรับทั้งหมดเนาะ ลบพี่อ่านแล้ว มันมีโค้ดไว้ โค้ดไหมวะ โอ้ ปรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็น เอฟเฟกต์ เสียง กราฟิก พื้นหลัง ซาวด์ เอฟเฟกต์ อ่ะ เปิดไว้ก่อน เสียงภาค เสียงกราฟิก โอเค ปิดเสียงพื้นหลังนะครับทุกคน ก็อื่นๆนี่ก็ตั้งค่าภาษาได้ แล้วก็ผูกบัญชีนะครับ ผูกได้เลย แต่ดูเหมือนว่าจะ อืม มีรูปโปรไฟล์ใหม่อะ เอ่อ ผสมผสาน ร้านค้า ก็เป็นเกมที่ อันนี้ผมน่าจะเล่นแบบ เล่นยาวอยู่นะ เพราะมัน เพราะมัน เป็นเกมที่ผมอยากเล่นนะ เมื่อก่อนนี้ผมดู Bleach นี่ ชอบมาก เฮ้ย คอนนี่หว่า เห็นแป๊บๆ คอนว่ะ ไอ้ตุ๊กตา มันมีหลายตัวเนาะ Full Screen Full เอช ดี แต่ผมยังไม่เห็นระบบไอ้นี่เลย ระบบกาชานะ ไปเปิดระบบกาชาก่อนดีกว่า อ่า ก็เหมือนด่านแบบ พี วี อี อ่ะ ก็คือเล่นแบบ โอเค พี วี อี ทั่วๆไปเลยครับ ลงดันไปเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าผมยังไม่เห็น พี วี พี
イチゴ
ใครวะ
どうだ、足取りはつかめたか。視覚化された歴、上位の死神にしか見えぬはず。こいつは。
ไป
おじちゃん、僕、
เฮ้ย
謝らないといけないんだ。
ซาโดะ อ่า ฮอลโลอีกแล้ว อิโนอุเอะเหรอ
古典大使、私は拒絶する。
ว้าว เอาเลยไง นี่ไง ไม่ต้องเรียกคนอื่นครับ จัดการเอง
ごめんなさい。だからおじちゃん。
มีใครอีก อื้อหือ ซัดแม่ง โอ้โห ปิวเลยว่ะ แต่ท่านี้อย่างแรงเลยอะ อย่างแรงเลยว่ะ แม่งฟันไม่หยุดเลย อิจิโกะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นแสง
俺は死神代行だ。
มีพัฒนาอาวุธ พัฒนาตัวละคร อ่ะ บังคับพัฒนาไปก่อนแค่นั้น <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เติม ได้ลูเคียมานะครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่ไง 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 อืม เอส เอส อาร์ ครับ คุโรซากิ อิจิโกะ อืม ตัวกาชา ก็ประมาณนี้ก่อนละกันครับ สำหรับบีดเนาะ ใครที่อยากผูกบัญชี ผมน่าจะผูกเลยอะ ไม่อยากรีนะครับ นี่นะ นี่ก็ผูกได้เลยนะครับ มีทั้ง Google แล้วก็ ไลน์ Facebook นะครับ ตามสบายเลยเนาะ แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ อีเมล ติ๊กตรง TikTok มีหมด อ่ะ ประมาณนี้ ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวผมไปเล่นแล้ว